ภาพรวมของการลงทุนในภาพระยะสั้นเนี่ยตัวเหลือรอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาตัวที่มีไซส์ใหญ่ๆก่อน เพราะว่า
ค่ะ
ในภาวะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัวปัจจัยที่กดดันทั้งต่างประเทศที่ฝั่งของตัวพี่เทิดบอกเนี่ยคือ trade war ต่างๆผมว่ายังคลุมเครือแหละ แต่ท้ายสุดเนี่ยเชื่อเหมือนกันว่าจะปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกในเชิงที่ไม่แย่กว่าวันที่
ค่ะ
2 เมษายนนะครับที่เราโดนไปอย่างเงี้ยนะครับขณะที่ในฝั่งของตัวในประเทศผมว่าตอนนี้downside ของทุกคนน่ะพูดตรงกันว่า downside ครึ่งหลังเนี่ยแอบมีนะครับแม้ว่าจะปรับประมาณการต่างๆลงมาแล้วเนี่ยแต่ทุกอย่างมันอาจจะ มีจังหวะของคลุมเครือ แล้วก็ดูจากฟันเฟืองเศรษฐกิจหลายตัวเนี่ยมันเริ่ม short
โอ
เนี่ยด้วยภาพรว้มก็ โซนนี้ผมว่าค่อยๆ selective buy หน้าหุ้นที่
ค่ะ
เป็นปัจจัยที่สำคัญกับชีวิตแล้วกันปัจจัย 4 อะไรเงี้ย
อืม
keyword สำคัญ จะให้รอดในโซนเนี้ยแน่นอนเป็นภาพของการ selective buy นะครับเป็น
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ขึ้นทุกตัวนะครับแต่ยังมีตัวที่สามารถขึ้นได้นะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยต้องเป็นตัวที่เป็นผู้นำกลุ่ม ผมว่าตอนนี้ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะครับสัญญาณของตัวสายป่านของตัวปลาใหญ่เนี่ยค่อนข้างยาวกว่านะครับตอนนี้สัญญาณของตัวที่เราไปดูในเชิงของตัวแบบคนที่เป็นตัวหลักๆของ
อืม ค่ะ
sector นั้นๆ sector ที่ยังคงพอที่จะยืนอยู่ได้ ภาพแบบนี้ยังอยู่ในโซนของการที่เม็ดเงินเนี่ยยังไหลเข้าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเชิงของตัวกองทุนเนี่ยผมว่ากองทุนตัวเลือกเขาอะน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าตลาดมัน
ค่ะ
lean แบบนี้ liquidity มันน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสัญญาณของก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเป็นเซ็ต100ตอนนี้ผมว่าเซ็ต50แล้วบีบลงมาด้วยอาจจะ top 20 อะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนี้ภาพรวมของการลงทุนในภาพระยะสั้นเนี่ยตัวเหลือรอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมาตัวที่มีไซส์ใหญ่ๆก่อน
โอ้โฮ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ในภาวะตอนนี้ต้องยอมรับว่าสัญญาณของตัวปัจจัยที่กดดันทั้งต่างประเทศที่ฝั่งของตัวพี่เทิดบอกเนี่ยคือ trade war ต่างๆผมว่ายังคลุมเครือแหละ แต่ท้ายสุดเนี่ยเชื่อเหมือนกันว่าจะปลดล็อก แล้วก็ปลดล็อกในเชิงที่ไม่แย่กว่าวันที่
ค่ะ
2 เมษายนนะครับที่เราโดนไปอย่างเงี้ยนะครับขณะที่ในฝั่งของตัวในประเทศผมว่าตอนนี้downside ของทุกคนน่ะพูดตรงกันว่า downside ครึ่งหลังเนี่ยแอบมีนะครับแม้ว่าจะปรับประมาณการต่างๆลงมาแล้วเนี่ยแต่ทุกอย่างมันอาจจะ มีจังหวะของคลุมเครือ แล้วก็ดูจากฟันเฟืองเศรษฐกิจหลายตัวเนี่ยมันเริ่ม short
โอ
เนี่ยด้วยภาพรว้มก็ โซนนี้ผมว่าค่อยๆ selective buy หน้าหุ้นที่
ค่ะ
เป็นปัจจัยที่สำคัญกับชีวิตแล้วกันปัจจัย 4 อะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ผมว่าปัจจัย 4 แล้วก็เป็นผู้นำอย่างเงี้ย
ค่ะ
น่าจะพอได้ ยกตัวอย่างเช่น ICT อย่างเงี้ยแม้ว่าจะอยู่โซนบนนะครับ valuation ทุกตัวเนี่ยลงมา deep มากติดลบ2 SD ICT เนี่ยอยู่ใน เลเวลสักประมาณบวก1 standard แต่ผมว่าภาพแบบนี้ถ้าเกิดเทรนด์กำไรยังดีอยู่ จ่ายปันผลได้ดีอยู่ กระแสเงินสดยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างเงี้ยภาพแบบนี้เม็ดเงินเนี่ยก็อาจจะเข้าไปพักได้เช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะพี่แซมเพชรบอกว่าตอนนี้มันถูกบีบมาจากเซ็ต100เป็นเซ็ต50และเซ็ต50อาจจะโดนจำกัดคือ
นะครับเป็นต้น
lead ในแต่ละ กลุ่มด้วยซ้ำในเซ็ต50ถูกต้องไหมคะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆ fund manager ก็ไม่กล้าที่จะกระจายเงินลงสู่ mid small มาก ๆ เพราะว่าจังหวะเข้าไปซื้อออกไม่ได้ติดนะครับ
อืม อา ค่ะค่ะ
ภาพรวมแบบเนี้ยค่อนข้างยากเนี่ยบีบภาพรวมของการลงทุนของในเชิงของกองทุนเนี่ยผมว่าลงทุนยากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสภาพคล่องออกมาแบบในรูปแบบนี้ทิศทางก็อาจจะต้องเข้ามาจำกัดที่หุ้นตัวใหญ่
อืมค่ะ
เพื่อให้ Market อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลา Market มันจะขึ้นจริงๆ มันต้อง accumulate ในฝั่งตัวหุ้นตัวใหญ่ให้มันแบบแน่นๆ สร้างฐานให้ตัว
อืม
SET Index เนี่ยย่ำฐานในโซนนี้แน่นๆก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นภาพของการค่อยๆเป็น
ค่ะ
mid small ตามเข้ามารอบนี้เนี่ยเราเลือกก็ต้องบอกว่ากระจายทั้งหุ้นโซนบนโซนล่างนะครับเพียงแต่ว่าเกี่ยมาหาหุ้นที่ไซส์ใหญ่นิดนึงเป็น
ค่ะ
mid to big นะครับ to big cap ก็ภาพรวมเนี่ยก็ตัวแรกที่เลือกมาเนี่ยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้ว
ค่ะ
ICT นะครับ Advance ครับคือง่ายๆเลย
อืม
ภาพรวมของ quarter 1เนี่ยทำได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ค่ะ
ARPU ปรับขึ้น เชื่อว่าในช่วงของ quarter 2เนี่ยยังคงไปต่อนะครับแล้วก็ในเชิงของตัวบรอดแบนด์เนี่ยจะเห็นว่าสัญญาณของบรอดแบนด์มาดี เพราะว่าฐานต่ำนะครับสัญญาณ
อืม
ARPU broadband แล้วก็ในฝั่งของตัว Net Add เนี่ยคือผู้ใช้งานเนี่ยดีขึ้นทั้งคู่เลยเนี่ยภาพรวมของตัว Advance ค่อนข้างสดใส ขณะที่ในเชิงของตัวภาพกลุ่มเนี่ยผมว่าตอนนี้ผู้เล่นเหลือ
อืม
2 รายครับ
อืม
Advance กับ True ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องตีกันแล้วนะครับสัญญาณตอนนี้ดูอย่างเดียวคือในช็อตของปลายเดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้เนี่ย29
ค่ะ
มิถุนายนเนี่ยจะมีจังหวะของการ bidding
อืม
license ใหม่นะครับซึ่งกสทชเนี่ยออกมา
ค่ะ
4 band นะครับก็คือ 850 นะครับ 1,500 2,001 2,003 ต้องบอกว่าในฝั่งของตัว Advance กับ True เนี่ยผมว่าไม่ค่อยตีกัน Advance ต้องการ
อืม
2,001 True ต้องการ 2,003 ในเนี่ย
แบ่งได้
ภาพรวมรอบเนี่ยผมว่าการ bid ถ้าเกิดออกมาในเกณฑ์ที่เบาๆนะครับไม่ได้หนีจากราคากลางมากเกินไปนักเนี่ยสัญญาณตัวนี้จะเป็นจุดหนึ่งในการช่วย blend เรื่องของตัว cost เก่าเนี่ยลงมาปีละเป็นพันล้านนะ
โอ้ค่ะ
ครับทั้งคู่เลยในเนี่ยภาพรวมแบบนี้ผมว่า
อืม
Advance เป็นตัวหนึ่งที่สบาย แล้วก็ Dividend Yield เนี่ยประมาณสัก 4%
ค่ะ
นะครับตัวแรก ขณะที่ตัวที่ 2 ไม่ได้เป็นหนีห่างไกลกันนะครับพี่ๆน้องๆกันนะครับก็คือ Gulf Energy นะครับก็ต้องบอกว่า
อาค่ะ
Gulf เนี่ยสัญญาณของตัว quarter 1 New High นะครับมาที่ quarter 2ผมว่ายืนได้นะครับล่าสุดเนี่ยปล่อยตัว งบที่บวกในฝั่งของตัว InTouch เข้ามาถือว่าค่อนข้างหล่อ 6,000 กว่าล้านนะครับ keyword สำคัญเนี่ยผมว่าสัญญาณของตัว Gulf เป็นโรงไฟฟ้าที่ยังคงเดินหน้าเมกะวัตต์เนี่ยได้อย่างค่อนข้างแข็งแกร่ง ปีนี้บวกขึ้นมาอีก 2,000 จาก 15,000 เป็น 17,000 นะครับแล้วก็ภาพรวมครึ่งหลังเนี่ยเดี๋ยวจะดูในเชิงของตัวการ launch ตัว Data Center
ค่ะ
เริ่มมาเฟสแรกนะครับแล้วก็อีก key หนึ่งที่น่าสนใจก็ลิงก์กับตัว Trade War ด้วยก็คือการนำเข้าฝั่งของตัว LNG key นี้จะทำให้cost ของปีหน้าของ Gulf เนี่ยในเชิงของโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวลงเนี่ยภาพรวมของ Gulf แถวๆลงมาเนี่ยแถวๆประมาณสัก 40 ต้นๆผมว่ารับได้ในเชิงของตัวปัจจัยพื้นฐานเนี่ย Gulf วางไว้ที่ 60 เมื่อกี้ Advance เนี่ย200 320 นะครับ
320นะคะ
ทีนี้ไปตัวที่3เนอะเร็วๆกัน ภาพรวมตัวที่3เนี่ยผมว่าเข้ามาในกลุ่มที่โซนล่างที่คนแบบไม่ค่อยเอา
อื
ท่องเที่ยวครับ ผมว่าในภาพรวมปีเนี้ยข่าว bear ท่องเที่ยวค่อนข้างหนักมากเพียงแต่ว่าเราเริ่มมา call shot แรกเนี่ยเดือนนี้ครับ เดือนนี้เราวาง top pick ตัวหนึ่งเนี่ยของมาลี่เนี่ยไว้ที่ตัว CENTEL นะครับ
อืม
สัญญาณเราจะเห็นว่าภาพรวมของตัวเลขนักท่องเที่ยว miss อยู่แล้ว ไม่ต้องพูดถึงนะครับปีนี้มาได้แค่ 14 ล้านคนนะครับจะปิดปี 34 35เนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะครับเพียงแต่ว่าดูจาก คุณภาพของตัวนักท่องเที่ยวดูดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าสัญญาณของตัวที่หายไปอ่ะจีนที่เป็นทัวร์นะครับที่หายไปเนี่ยภาพรวมจริงในเชิงของตัวการ spending เนี่ยใช้จ่ายเนี่ย ไม่น่าจะแย่กว่าปีแล้วนะครับตัวเลขของนักท่องเที่ยวอาจจะ ทรงๆ หรือว่า drop จากปีที่แล้วได้บ้างแต่เรื่อง
ค่ะ
spending ผมว่าโอเค ขณะที่ตัว CENTEL เนี่ยน่าสนใจอะไรปีแล้วเนี่ยมี renovate 2ช็อตใหญ่ๆ ก็คือภูเก็ตนะครับแล้วก็พัทยาปีนี้กลับมาเปิด แล้วก็เปิดด้วย room rate เนี่ยที่แพงกว่าเดิมแต่เนี่ยสัญญาณแบบนี้เป็นจุดหนึ่งที่จะกลับมา turn นะครับแล้วก็สัญญาณของตัว CENTEL ปีนี้เนี่ยผมว่าเขาจะได้ในฝั่งของตัวต่างประเทศด้วยนะครับ
อืม
ต่างประเทศมี 2 ตัวคือญี่ปุ่นแล้วก็มาลดีฟมาลดีฟค่อนข้างแย่ ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าสู่ช่วง high season ช่วง quarter 2ซากุระไปดูกันในนี้ภาพรวมก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
blend แล้วก็ทำให้กำไร quarter เนี่ยก็ยังเป็นภาพของการ ramp up ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็แถมท้ายด้วยแถวๆเนี้ผมว่าเดือนนี้ต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวในประเทศแล้วนั้นเนี่ยจุดนี้ CENTEL valuation ค่อนข้างลึกครับ เล่นกัน EV per EBITDA แค่ 8 เท่า อดีตเล่นกัน 15 เท่าอย่างเงี้ย discount ค่อนข้างมาก ก็น่าสนใจเป็นตัวที่ 3 นะครับ
ราคา
ตัว
เซนเทล
CENTEL 35 บาท
ค่ะ
นะครับ ตัวที่ 4 ไวๆเลยเนี่ยยังอยู่ในกลุ่มที่bad มากๆ คนอีเลยนะครับ
อืม
ก็คือกลุ่ม Finance นะครับ
อ๋อค่ะ
ผมว่า Finance เนี่ย keyword สำคัญของปีนี้คือภาพเศรษฐกิจที่มันแย่กลัวเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์
ค่ะ
แต่ภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่า 1 ตัวที่เริ่มเห็นทรายของการค่อยๆ กลับมาในช่วง quarter 4ถึง quarter 1เนี่ยก็คือติดล้อนะครับ ภาพรวมติดล้อเนี่ยจะเห็นว่า ในการตั้งสำรองเนี่ย quarter 1เบาลง credit cost ลดลงเยอะเลย ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดเนี่ยค่อนข้างมากนะครับประมาณแล้วก็ในเชิงของตัวภาพรวมเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่นายเดชพูดแล้วเห็นด้วยนะครับในเชิงของตัวดอกเบี้ยเนี่ยครึ่งหลังเรามองว่ากนง.มีโอกาสในการ
อืม
cut rate ลงไป 1-2 ครั้งดังนั้นเนี่ย key นี้เนี่ยต้นปีก็ cut ลงมาแล้ว
อืม
ในช่วงถัดไปยัง cut ต่อเนี่ยสัญญาณของตัว cost ของตัวกลุ่ม Finance เนี่ยน่าจะเป็นภาพบวกก่อนในเชิงของตัว
ค่ะ
Finance นะครับ valuation เหมือนเดิมคือลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกัน ตอนนี้ PE ต่ำ10นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แอบน่าสนใจนะครับแล้วก็แถมท้ายนิดเดียวคือติดล้อในช่วงกิมมิคสั้นๆเนี่ยเรื่อง
อืม
SET 50 SET 100 rebalance เนี่ย
อาค่ะ
รอบนี้ในมุมมองของ Liberator นะครับเรา run โมเดลอะเราเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาติดเป็นลำดับที่ 50 ซึ่งตอนนี้ตลาดแบ่งเป็น2 way คือบางคนก็บอกไม่ติด บางคนก็บอกติดดังเนี้ยจุดเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่เห็นไม่ตรงกัน
อืม
แต่ไอเห็นไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งในการดึงที่ติดจริงเนี่ยกองทุน
ค่ะ
Passive Fund ต้องไล่กลับขึ้นมานะครับ สุดท้าย
ราคาก่อนค่ะ
ติดล้อใช่ไหมครับ
ค่ะ
ภาพรวมของตัวติดล้อเราวางไว้ที่ 20 บาทครับ
ค่ะอา
ปิดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยเราไม่ได้พูด global play เลย จริงๆ global play ไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม
ผมว่าจังหวะของตัว trade war ที่เกิดปลดล็อกเราเห็นแล้ว บางช็อตคุยกันได้เนี่ยมุมมองของตัวปิโตรเคมี โรงกลั่นหรือว่า ฝั่งนิคมอุตสาหกรรมอะไรพวกเนี้ยเป็นภาพของการตีเปิดเฉลยการบ้านอยู่แล้วนะครับเราก็เลยวางตัวฝั่งของglobal play 1ตัวนะครับแต่เอา global play แบบ safe safe นิดนึงนะครับในเรื่องของตัว earnings ระวังไว้ที่บางจาก
อืม
BCP เนี่ยมีทั้ง chain ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับเป็นโอเกียเหมือนสผบ้านเรานะครับกลางน้ำนะครับมีโรงกลั่นของเขา มีเทคโอเวอร์ในฝั่งตัวเอสโซปลายน้ำมีปั๊ม แล้วก็มีโรงไฟฟ้าแถมด้วยอันเนี้ยภาพ quarter 2ที่น่าสนใจคือผมว่าสัญญาณโรงกลั่นเป็นขาของเข้าสู่ช่วง driving season นะครับก็มีโมเมนตัมในการที่ดึงค่าการกลั่นกลับมา
ค่ะ
แล้วก็โรงไฟฟ้าตัวหนึ่งของเขาก็คือ BCPG ต้องบอกว่า BCPG เนี่ยตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยสัญญาณของกำไรเนี่ยมีโอกาสในการเร่งขึ้น เพราะว่า Data Center ของอเมริกาเนี่ย BCPG อยู่ที่มีสัดส่วนของตัวโรงไฟฟ้าที่อเมริกา Data Center ของเขา demand สูงมากทำให้ล่าสุดเนี่ยค่าความพร้อมจ่ายเนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่กลางปีนี้จากโซนสักประมาณ 30 ถึง 50 เหรียญต่อเมกะวัตต์ต่อวันเนี่ยจะดึงขึ้นไปในเลเวลสักประมาณ 250 ถึง 270 นะครับดังนั้นเนี่ยเทรนด์เนี่ยจะทำให้กำไรของ
ค่ะ
BCPG เนี่ยส่งเข้ามาที่บางจากนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็แถมท้ายเหมือนติดล้อเลยคือคาดหวังในการเข้า SET 50 ในรอบนี้
อาค่ะ
นะครับ
ราคาเหมาะสม
ราคาเหมาะสมของตัวบางจากอาจจะตึงๆนิดนึง 38 ก็รอจังหวะในการย่อตั้งรับครับ
ค่ะ อ๋อ